อ่าเดี๋ยวนะคะ ครูจะเขียนตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ถ้านักเรียนทำตามตัวอย่างในคลิปที่ครูส่งไปนะคะ ก็นักเรียนก็ทำเลยนะคะ สังเกตเลยตัวส่วนตัวนี้มันไม่ใช่หนึ่งร้อยเขาบอกว่าการแปลงเศษส่วนที่ไม่ใช่หนึ่งร้อยให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ทำได้โดยการคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะ เพราะตัวส่วนของเราเป็นยี่สิบเราคูณด้วยหนึ่งร้อยเลยค่ะ ไม่ว่าส่วนเป็นอะไรก็ตาม ให้คูณด้วยหนึ่งร้อยหมดเลย พอคูณเสร็จเรามาดูตัวข้างล่างค่ะยี่สิบเราท่องแม่เลขแม่ยี่สิบเราเจอสามไหม ถ้าเราไม่เจอสามแล้วเราเจอหนึ่งร้อยไหม แล้วครูก็ให้นักเรียนเขียนไว้แล้วว่าหนึ่งร้อยเกิดจากอะไรคูณกัน เมื่อกี้นะคะ ก็ยี่สิบคูณอะไรได้หนึ่งร้อยล่ะยี่สิบ หนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบคูณห้านะคะ ได้หนึ่งร้อยดังนั้นนักเรียนก็เอาตัวที่ไม่โดนขีดนะคะมาเขียน คือสามคูณห้าส่วนด้วยเลขหนึ่งนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับสิบห้าส่วนหนึ่ง เศษสิบห้าส่วนหนึ่งมีค่าเท่ากับสิบห้านะคะ ดังนั้นเขียนสรุปได้แล้วค่ะ ดังนั้น เศษสามส่วนยี่สิบจะมีค่าเท่ากับสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยละ สิบห้านะคะ อันนี้ทำตามตัวอย่างที่ดูในคลิปนะคะ